ครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวกล้องแล้วนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นกล้อง ไม่ใช่ compact ไม่ใช่กล้อง mirrorless นะเป็นกล้อง DSLR นะครับ เป็น full frame เลยทีนี้ เป็นว่า ใหญ่เลยไม่เล็กละ ตัวนี้มันจะเป็นชื่อรุ่นนะครับ Canon 5D นะ 5D Classic นะครับ หรือ 5D Mark 1 5D Original เป็นกล้อง น่าจะเป็น full frame ตัวแรกของ Canon นะครับ 5D นะ เป็น 5D ตัวแรกด้วย เป็น 5D ตัวแรก ซึ่งตัวนี้เนี่ย มันจะ นานแล้วล่ะ10น่าจะ 18 ปีนะ 18 19 ปีอ่ะเกือบ20 ปีละ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะเนี่ยครับ จะใหญ่นะ ใหญ่มาก กิฟมีเกิบ ด้านข้างนะฮะ ด้านบนนะครับ เปิดแสงได้เปิดเข้า ตัวนี้ความละเอียด 12 ล้านนะฮะ เซ็นเซอร์เป็น CMOS แล้ว มันจะไม่ใช่ CCD เหมือนพวกตัว 1DX นะครับ นี่ตรงนี้ 12 ล้านนะ สเปคก็ไม่มีอะไรมาก มันเก่าแล้ว มีแค่ ความละเอียด 12 ล้าน Water Sealing ก็ไม่มี แล้วก็ อะไรอีกอะ ISO ดันได้ 3,200 นะ ตัวนี้ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะฮะ มี auto focus น่าจะ9จุดนะ น้อยมาก 9 จุด ผมไม่แน่ใจว่ากี่จุดนะ แต่ผมใช้ นับได้น้อยมาก 9 จุดนะ นี่ ประมาณนี้ครับ ตัวนี้เนี่ยคือข้อจุดเด่นของมันเนี่ย มันจะมีอย่างเดียวเลยฮะที่ผมชอบมากจริงคือ สี skin tone ตัวนี้ครับ skin tone มันจะ ผมพูดไม่ถูกมันจะเป็น skin tone แบบเอกลักษณ์มาก มันจะไม่ใสๆเหมือนใหม่ๆนะ มันจะไม่ใสๆมันจะ มีความแบบเก่าๆ เข้มๆหน่อย บอกไม่ถูกเหมือนกันมีความเก่าๆนะ ให้ภาพแบบเฮ้ย มันจะได้ภาพมากมากกว่าคุณภาพแต่ได้ภาพทาง เกี่ยวกับ feeling ครับด้านทางด้านอารมณ์ด้านความรู้สึกมากกว่าคุณภาพนะ มันจะไม่คมเปี้ยไม่ชัด ไม่ตรงเป๊ะไม่แบบ ชัดเจนไม่ได้แบบถูกต้องอะแต่ว่า สีออกมาแล้วเฮ้ยมันดูเก่าอะดูได้ feeling ดูสวยอะไรเงี้ยครับ ก็ประมาณนี้นะจุดเด่นของมันเลย แล้วก็ทนครับทนมากเนี่ยอยู่ 18 ปีไม่เป็นไรเลย ใหม่มากนะ ว่าผมได้มาแล้วก็ได้มาแล้วแล้วก็เอามาให้เขา CLA รอบหนึ่ง กลับมาใหม่กริบเลย จริงๆก่อน CLA ก็ใหม่เยอะละ เนี่ยเปิดให้ดู มันก็ดูรูปได้ของมันนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูรูปใหญ่ๆจริงๆอีกทีหนึ่งว่า skin tone เป็นยังไงนะ ผมจบหลังกล้องนะผมไม่ได้แต่งเพิ่มนะมันก็ถ่ายมาแล้วก็โอเคเราสวยผมพอใจผมแล้วแล้วก็ ชอบเดี๋ยวให้ดูเลยฮะว่าถ่ายจบสวยแต่บางจังหวะถ้า ไปรับงานไปอะไรอย่างงี้ก็ผมว่าก็ ยัง ไม่แนะนำนะเพราะว่า บางอย่างสีเสือแสงอะไรมัน flare มัน ไม่ค่อยได้ครับเวลาผมเคยลองไปทีนึงแล้วก็ความเร็วในการโฟกัสอย่างเงี้ยมันจะไม่ทันใจมันจะคลาดจังหวะของแบบมันจะแบบเผลอหลับตาเผลอแบบนี้แล้วมันจะไม่ไว นะผมว่ามันจะคลาดความแบบ จังหวะเสียจังหวะในการโฟกัสไปครับมันจะพลาดภาพแบบดีๆไปนะ ส่วนใหญ่ไม่มีอะไรครับเป็นกล้อง ธรรมดานี่แหละ แต่คือ มันถูกใจที่สี skin tone ไงแล้วก็ได้ depth full frame ด้วย แล้วก็ทนด้วยทน skin tone ดีได้ depth full frame เรื่องโฟกัสเรื่องก็อะไรเงี้ยมันก็เป็นแบบ นะมันจะไม่เร็วนะจะงุนหงิดหน่อยถ้าใครใช้ใหม่ๆมาแล้วมาเล่นนะต้องแบบใจเย็นกันมันหน่อยนะ ค่อยๆ แล้วก็ มีกิฟต์ด้วยนะตอนนี้ผมขายนะ ติดกันเลนเนี่ย40นะ นี่ ดีเลย ถือไปไหนเลนก็ดีประมาณนึงครับไม่แย่มากไม่ดีมากก็กลางๆนะความคม การเก็บ flare นะขอบม่วง แต่ถ่ายเล่นถ่ายอะไรเงี้ยใช้ได้เลย ผมเอารูปไปดูที่ไปถ่ายงานแต่งมาบ้าง ถ่ายงานบวชถ่ายอะไรเงี้ยแต่เล่นๆนะไม่ได้จริงจังนะถ่ายแบบไม่ได้อะไรมาถ่ายเล่นๆนะให้ดูครับ ก็ อะไร ขาย นี่ผมขายนะฮะ 9,500 บาทครับ เผื่อใครสนใจนะ คือใหม่นะใหม่หมดเลยมีกิฟต์ด้วยมีเลนส์ด้วย แล้วก็เดี๋ยวผมลงรายละเอียดใน description ทีนึงนะฮะมันมีแบต2ก้อนนะมีเมม16 กิก เป็น SD card แล้วก็ใส่ CF Express อะแดปเตอร์ไปนะฮะ16 กิก มีที่ชาร์จมีกล่องเลย มีกล่องมีอะไรมีทุกอย่างเลย ตัวนี้เป็นมาจากญี่ปุ่นนะไม่ใช่ญี่ปุ่นนะไม่รู้ ตัวนี้ Made in Japan ด้วย เห็นไหม นี่เห็นไหม มันจะเขียนว่า Made in Japan ครับกลับด้านให้ดู นี่ Made in Japan ฮะ คือของดีฮะ มาทั้งกล่องเลยกล่องมาจากญี่ปุ่นนะเป็นภาษาญี่ปุ่นเป็นอะไรนะทั้งกล่องนะ มีที่ชาร์จมีสายอะไรให้หมดนะครับครบได้ไปก็พร้อมใช้มีเลนส์ให้ด้วยนะเอาเลนส์ 40 ไปด้วยเลย 9,500 เนี่ย เอาไปใช้ถ่าย full frame ถ่ายอะไรถ่ายแบบได้ def ดีๆหรือใครจะตั้งใจถ่ายจริงก็ได้นะหาเลนส์ดีๆมาใช้คู่กับมันนะ ถ่าย RAW หาเลนส์ดีๆแล้วก็ แต่ง Lightroom เอานะครับ แต่ที่ผมเน้นง่ายไง เน้นไฟล์ JPEG อย่างเดียวแล้วก็เน้นเลนส์ที่มีอยู่แค่นั้นเองครับ ก็ประมาณนี้ครับผม Canon 5D Classic มีอะไรวะ ไม่มีเดี๋ยวไปดูรูปกันดีกว่าครับผม นะกี่ไม่โฟกัสนะ เดี๋ยวดูรูปกันนะ โอเค